มีข่าวลือ ว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยสามารถจะถือเงินบิทคอยน์ไว้ได้ แต่เบอร์หนึ่งออกมาสวนทันทีไม่มีความสนใจเลย และกฎหมายก็ไม่ให้ถือด้วย เพราะฉะนั้นถล่มขายบิทคอยน์ออกมาทันทีครับ เป็นราคาบิทคอยน์ที่ตกหนักมากที่สุดในรอบเกือบ สาม สัปดาห์ จากเคยเกินแสนดอลลาร์ วันนี้เหลือต่ำกว่า เก้าหมื่น ดอลลาร์ เหรียญหนึ่งหายไปเกือบ สามแสน เพียงแค่ หนึ่ง วันทำการนะครับ นอกเหนือจากการตัดสินใจลงดอกเบี้ยแล้วเสียงแตก แล้วยังบอกว่าปีหน้าจะลงดอกเบี้ยน้อยครั้ง และยังบอกว่าปีหน้าเนี่ยนะครับขนาดของหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรฮะลงมากลงน้อยในแต่ละครั้งก็อาจจะไม่เท่ากันอีกต่างหาก นี่สะเทือนไปทั่วโลกแล้วนะฮะ ในแง่ของอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลในเอเชียก็อ่อนค่าลงทำ new high นะฮะ ทำ new low ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วอะไรครับ เกิดการเทขายหุ้น หุ้นวันนี้ดัชนีหลายตัวก็จะปรับฐานในตลาดสำคัญครับ เพราะเนื่องว่ากังวลเกี่ยวเรื่องดอกเบี้ยลงช้านะครับ แต่ว่าตัวต่อไปอันเนี้ยมาจากการประชุมหลังจากเสร็จสิ้นการ ลงดอกเบี้ยของประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเจอโรม พาวเวล จนส่งผลให้อะไรทราบไหมฮะ เงินบิตคอยน์เนี่ย ที่ไหลขึ้นมาเล่นกันแรงๆไล่ราคามากันตั้งแต่ได้โดนัลด์ ทรัมป์รู้ผลเป็นประธานาธิบดีสหรัฐตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายน จนกระทั่งขึ้นไปสูงสุดสถิติเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมก็คือวันที่เขากำลังประชุมกันอยู่นั่นแหละครับของเฟดเนี่ยนะฮะ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ สูงสุด new high เลยนะฮะ อันนั้นคือแตะหลัก หนึ่งแสนแปดพัน เป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์แต่สูงสุดระหว่างวันในวันที่ สิบแปด ธันวาคมเนี่ยนะฮะไปถึง หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หนึ่ง บิตคอยน์แลกได้ สามจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท คิดดูสิครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขายในเอเชียเลย มาถึงเช้าวันนี้ก็คือ สิบเก้า ไง ถูกไหมฮะ ก็กลายเป็นว่าเงินบิตคอยน์ในเอเชียเปิดตลาดเช้าวันนี้ ไม่เพียงแค่หลุดหลัก หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์นะฮะ เออโทษนะ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์นะฮะ ยังหลุด หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อบิตคอยน์อีกและก็ยังหลุด เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อีก แล้วก็มาจอดตรงไหนทราบไหมฮะ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เท่ากับว่าอะไรทราบไหมฮะ คือถ้าเทียบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่หายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเทียบกันตั้งแต่สถิติเมื่อ สิบแปด ธันวาคมที่ขึ้นไปถึง หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับว่านี่ครับ หายไปถึงเท่าไหร่ทราบไหมฮะ เกือบ สามแสน บาท เพียงแค่ชั่วข้ามคืนทีนี้เกิดอะไรขึ้นนักลงทุนบิตคอยน์ทำไมขายกันแบบชนิดที่ นี่น่าจะเป็นการขายที่หนักที่สุดตั้งแต่ ห้า พฤศจิกายนเป็นต้นมาด้วยนะครับทำไมกลัวอะไรกันเลยฮะ ตกใจกันอะไรหรือเปล่า ตกใจกันเลยครับ เพราะว่าเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับ ตอบคำถามผู้สื่อข่าว บอกว่าอันเนี้ยโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยเขามีนโยบายเนี่ยหลายๆอย่างเกี่ยวกับบิตคอยน์และหนึ่งในนั้นคืออะไรฮะ สร้าง ทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์เงินบิตคอยน์ของอเมริกา เพราะฉะนั้นเวลาใช้คำว่าทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็โดนัลด์ ทรัมป์พูดเองฮะว่าไอ้เจ้าทุนสำรองตัวนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกับอะไรทราบไหมฮะ น้ำมันสำรองเชิงยุทธศาสตร์ของอเมริกา คือมันคล้ายๆกับเป็นสินค้าโภคภัณฑ์เหมือนกันเนี่ยนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เจอโรม พาวเวลออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนเลยนะฮะ บอกว่าเรื่องนี้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยไม่มีความสนใจ นะนอกจากไม่สนใจแล้วเนี่ยนะครับกลับไปดูพื้นฐานของกฎหมายในการตั้งธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับไม่มีกฎหมายข้อไหนเนี่ยนะ อนุญาตนะไม่มีการอนุญาตให้แบงก์ชาติอเมริกาถือครองสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีที่เป็นเงินสกุลที่ซื้อขายกันแบบในตลาดแบบวันต่อวัน หรือแม้แต่เป็นสถาบันซื้อขายกัน ซึ่งก็คือบิทคอยน์ถ้าพูดง่ายๆฮะก็กฎหมายไม่อนุญาตให้ถือครองบิทคอยน์โดยเฉพาะธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่ หรือแม้แต่จะเป็นเนี่ยสาขากลางก็แล้วแต่นะครับ พอให้สัมภาษณ์แค่นี้แหละครับ กลายเป็นว่านักลงทุนที่ลุ้นมาอยู่ตลอดเลยนะฮะว่าในที่สุดเนี่ยนะครับนโยบายของทรัมป์มาถูกมาใช่นะจะตั้งศูนย์กลางเกี่ยวกับเรื่องของบิทคอยน์ให้อเมริกานะครับเป็น capital of Bitcoin in this planet นะฮะแล้วก็ยังต่อไปด้วยการตั้งผู้คนที่จะเข้ามากำกับดูแลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเงินคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็เป็นนะฮะกลุ่มที่อยู่สนับสนุนโดนัลด์ ทรัมป์จนกระทั่งล่าสุดก็บอกว่าเนี่ยจะตั้งนะฮะเรียกว่าทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์บิทคอยน์จนกระทั่งมีกระแสไปอีกนะฮะซึ่งก็ไม่มีใครยืนยันได้ครับว่าตอนนี้นะกระทรวงการคลังของอเมริกาเนี่ยเอาบิตคอยน์เข้าไปใส่ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารนโยบายการคลังของอเมริกา ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีการยืนยันนะฮะแต่เรื่องนี้ยืนยันแล้วจากปากของเจอโรม พาวเวลเพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่งของแบงก์ชาติอเมริกา say no ชัด หมดครับ ถูกเทเลยครับนะครับแล้วก็เป็นการเทออกมาด้วยความตกอกตกใจน่าจะเกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆทำไมพูดอย่างนี้ นั่นก็แสดงว่าบิตคอยน์มีโอกาสกลับขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ แต่นี่เป็นอาการตกใจตกใจหนักนะฮะเพราะเนื่องจากว่าถ้าหากว่าแบงก์ชาติอเมริกาเนี่ยนะครับ เขาไม่ เอาบิตคอยน์หรือสกุลใดก็แล้วแต่ในคริปโตเคอเรนซีไปอยู่ในนะทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าบริหารจัดการเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการ เอาแบบไกลๆนะฮะก็คือการลดความน่าเชื่อถือของสกุลเงินดิจิทัลหรือว่าสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีอย่างไกลๆแล้วนะฮะดังนั้นก็แสดงว่าแม้แต่แบงก์ชาติทางนี้เขาก็ไม่ถือนะครับเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ยึดที่จะลงอยู่ในพอร์ตของเขาด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ชัดครับว่านี่คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ทำให้เนี่ยนะฮะเรื่องของค่าเงินบิตคอยน์นั้นถูกเทขายอย่างหนักในคืนที่ผ่านมา แต่ถ้าเราวิเคราะห์กันลงลึกไปในขณะนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าการที่ลดดอกเบี้ยช้าลง มันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยลบที่ลากเงินบิตคอยน์ให้ถูกเทขายอีกเหมือนกัน แต่ว่าไม่หนักเท่ากับเมื่อคืนคำสัมภาษณ์ของเจอโรม พาวเวล เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะครับต้นทุนทางการเงินถ้ามันลงและลงช้า ก็แสดงว่ายังสูงอยู่ถูกไหมฮะและส่วนใหญ่ของการลงทุนอย่างในทั่วโลกเนี่ยนะครับมีทั้งกู้ margin มาลงทุนกันทั้งนั้น หรือว่าใช้เงินสดนี่แทบจะน้อยในสัดส่วนที่น้อยมากๆนะครับดังนั้นบิตคอยน์เองก็คาดหวังไงครับว่าการลงดอกเบี้ยของอเมริกาต้องเป็นไปตามสูตร คือครั้งปีหน้าต้องลง สี่ รอบ รอบละสลึงลงเบ็ดเสร็จต้องได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับปีนี้ที่ลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์แม้จะ สาม รอบก็ตาม แต่พอมาบอกอย่างเงี้ยคนเล่นบิตคอยน์ก็ต้องมีต้นทุนทางการเงินแบกต่อไป ในการที่จะเข้ารอบใหม่ หรือว่าในการที่จะออกรอบหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะครับเหมือนกันครับนะฮะคือไอ้ตัวร่วมของดอกเบี้ยลงช้าหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ หุ้นไม่ชอบทองคำก็ไม่ชอบคริปโตเคอเรนซีสกุลไหนก็ไม่ชอบนะฮะเนี่ยมันมันจะสวนทางสวนทางกันหมดยกเว้นตลาดพันธบัตรเท่านั้นที่มันจะสวนทางกันนะครับดังนั้นด้วยเหตุการณ์อย่างนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าในคืนนี้เนี่ยยังจะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นของบรรดาผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐในแต่ละสาขา กับมุมมองที่ได้ข้อสรุปมาว่าปีหน้าจะลงน้อยเนี่ยนะครับเชื่อสิจะมีการแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยจากผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับในคืนนี้ก็ยังมีสัปดาห์หน้าก็ยังมีนะครับและจะไปในทิศทางเดียวกันเลยครับว่าเป็นการตอกย้ำว่าหนึ่งเงินเฟ้อยังดื้อดิ้นได้ สองนโยบายทรัมป์ไม่รู้จะเป็นยังไงแต่มีแรงกดดันกับเงินเฟ้อแน่สามต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวจากนี้ไปในการประชุมทั้งหมดหกรอบของอเมริกาปีหน้าเริ่มสตาร์ทมกราคมนะครับเพราะว่ายี่สิบมกราคมจะได้เห็นเลยครับว่าอะไรบ้างที่จะมีตัวเลขที่ทำให้ต้นทุนทางการเงินและภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาถีบตัวสูงขึ้นดังนั้นแม้แต่บิทคอยน์เขาคงต้องรอดูจังหวะเวลานี้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับว่านับตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้เงินบิทคอยน์ขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่นับเมื่อคืนนะที่ลงไปตั้งแต่ทั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะมาแล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ห้าพฤศจิกายนจบวันเลือกตั้งจนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ยสิบแปดธันวาคมเนี่ยขึ้นมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะภายในระภายในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ถามว่าสูงไหมมันสูงอยู่แล้วสำหรับทรัพย์สินที่เสี่ยงที่สุดในโลกขณะนี้ก็คือคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะสกุลเงินบิทคอยน์นะครับ